มาย ตะดึงตะดึงพวกเรานั้นสู้ จะโตเกียว จะโตเกียว โตเกียว โตเกียวมิวสิค โตเกียว โตเกียวมิวสิค ดื่มโปรตีนสร้างกล้ามแล้ว ใช่ครับ ผมเป็นชายแท้แล้วครับ ต้องหนักแน่นเด้อ อย่าไปฟังความสลอเสลียแมน หนักแน่น คอยจะบอกเลยว่าศิลปินก็ต้องหนักแน่น ผู้ปกครองศิลปินก็ต้องหนักแน่น FC ตัวเองก็ต้องหนักแน่น ไม่ไปจับกลุ่มบอกว่าลูกเจ้าของบ่ได้ไปออกงานอันนั้นอันนี้ เห็นเบิร์ดทุกอย่าง เข้าใจเมื่อทุกอย่าง เข้าใจว่านั่นนี่นู่นค่อยเข้าใจค่อยเห็นภาพเหมือนแต่ว่าค่อยสีว่าบอลนั่นล่ะ ไปโพสต์ตัดพ่อนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น แล้วเบิ้งได้เงินจากของลูกอันเอฟอันศิลปินได้เงินก็ได้จากหมองนี่อู่ข้าวอู่น้ำอยู่ที่นี่ จะมาทำลายกันทำไมมันบ้างเออ จะมาน้อยใจอะไรหนักหนา น้อยใจอะไรก็ถามกันซีเป็นบหลังมีอย่างก็บอกกันอันบอจ้านี่นะคุยกัน คุยกันบอกกัน อย่าไป คิดเล็กคิดน้อยจนทำให้มันเป็น แหนมเป็นหนามทิ่มแทงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เห็นอยู่ก็ได้แต่คิด โอ้ย แม่ฮักตะปูนี่แหละ ต่างประเทศนี่แหละ รักหลายรักโตเกียวมิวสิคหลาย แต่ว่ากับรักผู้นี้เป็นพิเศษนี่ รักผู้นี้เป็นพิเศษ มีแต่สีว่าอัน พอซื้อนะบอกอันนี้บอกแบบธรรมศาสตร์เลย มีแต่สีเร่งไปหายูริ อันนั้นอันนี้ มันพิเศษพิโซอะไรอันนี้ กระเบื้องเขาแน่เขาขายได้บอ เออ แม่ฮักเขา support ก็ต้องยินดีนำเขา คอยย่องว่าอันนั้นนี่กะบ่ได้กะสิเป็นสิตาย คันยูริออกทีวีกับโพดสิเป็นสิตาย ไปดูหนังอันเนี่ยอันนั้นอันนี้ดีกว่า เบ้าเสียเขาอุ้ยมันเจ้าแมนบอใหญ่บ่ปิ่นพอซื้อๆเอาคือยังผู้นี้ไปออกแล้วอันโฆษณาอันนี้ โพสใช่แหละอันนี้ดีกว่าจังสิเมียโอ้ย เท่ากับเท่าแต่อายุซื่อๆนั่งเก้าอี้ก่อน จังสิแม่ เหมือนแบบล่าสุดแบบ เด็กๆไปออกทีวีอะไรเงี้ย คนที่ไม่ได้ออกก็ไปพูดว่า โอ้ย1 2 3 4นั่นนี่นี่ โอ้ย ปีนี้วิ365งาน365วัน ขอแค่ไปบ่เมื่อยแค่นั้นหรอไปสิได้ไปคักๆอยู่สิได้ไปคักๆแล้วผู้ใดก็ได้ลูกๆเต่าๆเนี่ยเอาไปเบิดทุกคน แตงโมก่อน แตงโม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 ลูกโตบ้านๆรับประทานแล้วถูกอกถูกใจ แตงโมจิตลามากๆอาย ขอแล้วมา เห็นอยู่เด้อ ผู้นี้ได้โฆษณาอันนี้ผู้นี้ได้เล่นอันนี้ผู้นี้ได้ร้องอันนี้ โพดปั๊บ โพดปั๊บ เน็บปั๊บ เห็น แต่ไม่พูด ให้คิดพิจารณาตัวเอง
สตาร์ทรถไหมเพราะว่ามันร้อนระอุมากเป็นซาวน่าของบอส
อะไร
ในรถเรา เขา
มีใครเห็นมันผมบ้างอ่ะมีใครเห็นบ้างอ่ะ มีใครเห็นผมมันผมบ้าง พออะไรแบบนี้มีคนเห็นไหมหรือผมคิดไปเองเอา หรือผมคิดไปเอง หรอ เพราะระหว่างลูกโตเกียวมิวสิคทุกคนย้ำว่าทุกคนลูกๆนี่ปองดองกับพ่อดีที่สุดรักกันเข้าใจกันพูดรู้เรื่องอยู่ในโอวาทแต่โพสอะไรเงี้ยมีคนเห็นปรากฏว่าเคยเห็นไหม พอเห็นเด้เจ้าเห็นปะ เราข่อยเป็นคนทำงานข่อยลำบากใจมาก เฮ้ยกูดูแลศิลปินไม่ดีมากขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบป้าดกูว่ากูเฮ็ดคักอยู่ดิกูกับเบิ้งลูกเบิ้งเต่าตัวโตเกียวมิวสิกนี่มันพาไปนั่นไปนี่ไปสู้หม่องสู้บอล ซ้ำกันเบิดสู้ยางอยู่ ความดังความโด่งกับสูสีกันอยู่บ่หน่อยบ่หลายบ่ลืนกันหลาย กับบ่อยู่ให้ลำบากนะ เป็นหยังถึงต้องคิดจังสัน อันนี้เตือนในฐานะหวังดี อันนี้เตือนในฐานะที่ความหวังดีนะแบบหวังดีจริงๆบ่ได้เข้าข้างไผบ่ได้สอนไผคันว่าผู้นี้ผิดก็ว่าผิดคันว่า กล่อมว่าอยู่ผิดก็ว่าผิดคันว่าเจนี่ผิดก็ว่าผิดศิลปินใครผิดผมจัดการหมดแต่ในเมื่อวันนี้น้องๆเขาทำงานปกติเด็กหน่อยไปเรียนก็ไปเรียนเด็กหน่อยซ้อมก็ซ้อมไปผู้ออกงานก็ออกงานไปทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่มาปั่นป่วน โทรไปหาผู้นั้นโทรไปหาผู้นี้แคบไปหาผู้นั้นแคบไปหาผู้นี้ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง โตเกียวมิวสิกที่นี่นี่ที่นี่คือโตเกียวมิวสิกอันนี้อร่อยที่ กินกับอะไรหอนๆก็จะเสียบาเกลซ่าหอนก็เสียกระซ่าบหอนแล้ว เอาไปเวฟ <laughs> ใส่มันนิ่มนิดเดียวเป็นมันนะ
เฮ้ยไหม ป่า
ทูน่าบอหรือเป็นปลาอย่าง
คุณว่า
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่า ปองดองกันหน่อย แต่ว่าปัจจัยหลักแม่เหล็กหลักคือผมนี่แหละคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละจริงๆ แต่ว่าเห็นโพสแล้วมันโอ้ย ทุกคนเขามีหน้าที่ของเขา จิกรีจกหลอกไหมเนอะวะ จิกรีจกหลอก ถ้านี่สิเอาเวลาไปซื้อบัตรกลุ่มปีซอยเพื่อนไหนมันไหนเงินไหนครับค่ากระบะค่าคนนี่เป็นอย่าง ไปโปรโมทกลุ่มปีซอยไข่แน่ ไม่ว่าเป็นโปรโมทอย่างเนี้ยมันงงๆ โตเกียวมิวสิคเลิศโตเกียวมิวสิค ประทับใจคือไปโพสไปอันนี้ไปโพสแต่อัน ลูกฉันไม่ได้ไปออกงานอยู่หันหลังอยู่บนปีบริษัทจักเป็นอย่าง คือว่าจ้างอะไรเขาออกอะไรอะนะ แม่นจ้างเขาว่างเขาไม่ได้ไปดิ บัดนี้ FC ที่เขา support ศิลปินเขาก็ย่านเด้ เขาก็ย่านได้ปะอุ๊ย ฉันอยากให้นายกอแต่ FC นายขอจะโพสด่าใช่ไหมนี่ ให้ก็ได้รีให้เอา พยายามถือโพสด่า จริงปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นจริง FC นายกออยากทุ่มอะไรเงินล้านแต่ไม่กล้าโพสเพราะกลัว FC นายขอโพสด่า FC นายขอทำไมถึงไม่ทุ่มให้มันได้เหมือนเขาเห็นปะ นายกอมีแฟนคลับนายขอก็มีแฟนคลับ FC นายกอนี่มีเงินในการ support เขาอยากให้เขาก็ให้เขาจะให้เขาพอใจให้ใช่ไหม FC นายขอก็ให้แต่ให้ได้ไม่เยอะเหมือนนายกอ ใน FC นายขอเนี่ยก็ชอบพูดว่าโอ๊ย อะไรนี่อะไรนี่เงินหลายนะนี่หลายอะไรก็ไปอยู่น้ำเพลินอย่าไปอยู่น้ำเขาเขาก็ support ลูกเขา คอยกับอะไรน้ำเขาจากบาทคือกัน ทั้งก่อทั้งขอนี่คอยดีใจทั้งสองเนี่ยเงินคอยบ่ได้น้ำเงินน้ำจากบาทมิแต่คอยโปรโมท หามาไล่ซอยดันซอยเบ้านั่นเบ้านี่เชียซอยแต่ข่อยบ่ได้น้ำจากบาทเด้อมาไล่เด้ออันเมีย นายกว่านี่โอ้ FC หน่อยแต่ว่ามันใจนักนักนักนายขวานี่กับโพสแล้ว FC ของนายขวานี่ บอกแล้วป่ะ เอาเงินมาฟาดมาบอกให้เขาเฮ็ดหยัง บอกให้เขาเฮ็ดหยังนะเมีย โอ้ยเป็นบอกกะละครับ ก็อยากเปิดหนังสือสติปัญญาการเรียนรู้ใช้ชีวิตให้อ่านสักหนึ่งรอบ และในกรณีขอเนี่ยรักกันดีเด้ รักกันดีแต่ว่าแฟนคลับใช่ไหมเติงเติงเติงอยู่ข้างล่างใช่ไหม เฮ็ดใส่กัน แต่ว่าบรู้ว่าเฮ็ดใส่กันแบบไหนแต่ว่า คอยอยู่มองกลางเขาก็ลำบากใจนะเจังสีนะ แต่ว่าก็ปล่อยผ่านเพราะว่า ไม่ลงไปแก้ไขให้นะแต่ว่าจะเตือนเฉยๆเพราะไม่ใช่เรื่องที่เราต้องแก้ไขเนาะบอกว่า FC ตีกันเนี่ยเราจะไม่แก้ไขเราจะเตือนว่าแนะนำเฉยๆเพราะถ้าเราลงไปยุ่งแล้วมันเยอะมากมันแฟนคลับมันหลายกลุ่มหลายอะไรโตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นบริษัท แม่เหล็กใหญ่แล้วแตกคะแนนแฟนคลับเป็นร้อยบ้านเป็นแบบนี้มันเป็นเครือข่ายแบบบึ้มมาอย่างนี้เลยนะ อันนี้โตเกียวมิวสิก ย่อยย่อยย่อยบ้านฮัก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 1111บ้านฮักแดนเซอร์นักร้องบ้านฮักคอนวอยคอนรถบ้านฮักแค่แต่หน้าบ้านฮักช่างทำผมมันจะแตกมาอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นมยุมมาย่อย <laughs> เป็นเครือข่ายภาคีสุดยอด ทำไมถึงไม่ดีใจว่ามันมีคนมา support ลูกโตเกียวมิวสิคเนี่ยไม่ใช่ลูกตัวเองก็ช่างอะสมมติตั้งมามี10 คนนี่ ไพ่ปังกันยินใจน้ำเขาดีใจน้ำเขาอย่าไปคิดเล็กคิดน้อย พอย่ามจะ อย่าเพราะว่าย่ามอยากกัน ย่ามอยาก เราเนี่ยดี ย่ามเขาได้เขาก็ได้ทุกคนอยู่ย่ามเขา ได้รับกับทุกคนอยู่มาไล่กลุ่มปิดกับเต็มทุกคนอยู่ คอยมองบ่เห็นเลยว่าผู้ใดนั่น จริงๆพุ่น คันที่อยากสงสารไปสงสารผู้ใดมาได้หน่อยพุ่นนะมันมีอยู่ดี เนี่ยมันแดนเซอร์เนี่ยซ้อมเต้นมันมีแดนเซอร์ซ้อมกันอยู่18 คนเนี่ย ผมมีแดนเซอร์18 คนเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ศิลปินเรา อิ่มหนำสำราญด้วยซ้ำมีเงินกันเป็นแสนเป็นล้านแล้วด้วยซ้ำแต่แดนเซอร์ใหม่ผมเนี่ยผมก็ไม่นั่งทำกันบ้างว่าทำยังไงให้เขาได้มีเหมือนคนเหล่านี้ ศิลปินรุ่นแรกที่อยู่กว่าเนี่ย ศิลปินรุ่นแรกเลยที่เป็นศิลปินนักร้องตอนนี้ที่เขามีโอกาสเข้ากลุ่มปิด ละครเวทีเขามีแฟนคลับละครเวทีเนาะ เขามีแฟนคลับเป็นของตัวเอง เขาก็จะมีเงินถุงเงินถังมี FC ให้มาอะไรต่างแต่ว่า ผมมาตอนเด็กผมมาเปลี่ยนแนวคิดเริ่มช่วยทางแดนเซอร์มากขึ้นด้วยเพราะว่าแดนเซอร์เขาก็เป็นช้างเท้าหลังเหมือนกันที่แบบเต้นสุดพลังที่จะต้องเต้นทุกวันอะไรเงี้ย ก็อยากให้เห็นมุมอะไรมุมที่แบบ ผมเป็นคนกระจายไงถ้าใครอิ่มแล้วก็แบ่งไปให้อื่นบ้างนะผมก็สิไปโปรโมทถ้าแดนเซอร์หน้าแดนเซอร์ได้กินได้อยู่น้ำแต่เขาเต้นเมื่อได้รักเขาเต้นมือนึงกับเมื่อยสิตายแล้วได้เงินกับใบลายทำนักร้องว่าหลัง เขาเป็นเจ้านายเขาเป็นผู้บริหารเขาตอนคิดว่าเต้นแทบตายได้เงินน้อยกว่านักร้องนักร้องมายืนร้องแอะแอะแอะใช่ไหมล่ะแต่เขาเต้นเพราะว่าเขาก็ เป็นนักเต้น มันก็แบ่งแยกกันไปมันก็เปรียบเทียบไม่ได้แต่ว่าพูดว่า ถ้าคนเหล่านี้ที่เขายังไม่ได้ให้เขาได้บ้างสินะให้เขาได้กันบ้างเนี่ยแดนสอบแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย